ไทยหายจน
วิกฤตการณ์น้ำท่วมที่เกิดขึ้นในหลายจังหวัดของประเทศไทย อันเนื่องมาจากภาวะปริมาณน้ำฝนที่มากกว่าทุกปี ได้ไหลมาจากภาคเหนือบรรจบกับน้ำทะเลที่หนุนสูงขึ้นทำให้หลายจังหวัดรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลประสบกับปัญหาน้ำท่วมเป็นวงกว้าง จากการที่ประเทศไทยตั้งอยู่ในเขตมรสุมทำให้ประมาณเดือนพฤษภาคมถึงตุลาคมของทุกปี จะก่อให้เกิดฝนตกหนักกระจายเกือบทั่วทุกภาค และยิ่งนับวันดูเหมือนทวีความรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ หากลองวิเคราะห์ปัญหาที่บ้านเรากำลังประสบกันอยู่ จะพบว่ามีสาเหตุต่างๆ ดังนี้ ปริมาณฝนตกหนักถึงหนักกันในช่วงฤดูฝน โดยเฉลี่ยประมาณ 1,500 มิลลิเมตรต่อปี และเป็นสาเหตุของการเกิดน้ำหลาก น้ำท่วมอย่างรุนแรง การขยายตัวอย่างขาดการวางแผนชุมชนเมืองต่างๆ ทั้งในส่วนกลางและส่วนภูมิภาค การถมที่สร้างบ้านจัดสรรหรือขยายเมืองไปในทิศทางที่ต่ำหรือที่ลุ่ม เมื่อที่รองรับน้ำถูกถมอย่างขาดการวางแผนและควบคุม เมื่อฝนตกหนักจึงทำให้น้ำท่วม และหากระบบระบายน้ำไม่มีประสิทธิภาพด้วย ปัญหาก็ยิ่งหนักหน่วงและรุนแรงมากขึ้น จากปัญหาวิกฤตน้ำท่วมที่มาเร็วกว่าปกติทุกปีทำให้ประชาชนที่อาศัยอยู่ในเขตน้ำท่วมถึงได้รับผลกระทบ เราไปฟังเสียงของพวกคนเหล่านั้นกันนะคะ
ปีนี้ก็แบบนี้ประมาณ 3-4 หนแล้วครับ ไม่เพียงพอไม่เพียงพอ ก็อย่างเช่นเนี่ยที่เอามาเนี่ย500 ชุด ก็ต้องแบ่งกันเป็นโซนไป คือว่าไอ้คนที่ว่าเดือดร้อนน้อยหน่อยก็สต็อปไว้ก่อน
มาช่วงหลังเนี่ยแทบทุกปีเลย แต่ก่อนยังเว้น3 ปี4 ปี เยอะเยอะกว่า38เยอะกว่าทุกปีมาเลย เรื่องสัญจรน่ะพี่พูดถึงนะ ออกไปซื้อกับข้าวอะไรอย่างเงี้ย นายกปูเจ้าขาช่วยหน่อยเถอะค่ะ
ดีใจครับได้เล่นน้ำครับ อยากให้ท่วมทั้งปีเลยครับ
ปีนี้ก็เยอะหน่อยค่ะ มากกว่าปีกายหน่อยค่ะงวดที่แล้วก็เขาก็มาแจกข้าวสารอะไรกันนี่แล้วค่ะแล้วทั้งอื่นเขาก็มากกว่าเราแล้วก็เห็นใจสงสารกันนะช่วยกันไปอย่างนั้นนะตามภาษากันไป
ปีนี้มาเร็วมากเลย แล้วก็ท่วม เยอะขึ้นเร็วเกินขึ้นเยอะ นอนก็นอนลำบาก ลำบากไปหมดอ่ะ ถูกไปอย่างเงี้ย ไปไหนก็ลำบาก
ก่อนอื่นต้องขอบอกว่าชาวสวนมีผลกระทบมาก เพราะชาวสวนเนี่ยไม่เหมือนกับการค้า พอน้ำลดปลูกต้นไม้ฝ่าต้นไม้จะโตเนี่ยเขาก็จะเก็บผลเนี่ยมันช้าใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นชาวสวนเนี่ยจะมีรายได้น้อยค่ะนะคะไม่ทันที่จะได้ขายน้ำมาอีกแล้วปีนึงมาอีกแล้ว
ท่านผู้บัญชาการทหารบกนะท่านก็มีความห่วงใยอย่างมากนะท่านได้ติดตามแล้วก็ได้สั่งการแทบทุกวันนะครับว่าหน่วยทหารทุกหน่วยจะต้องลงพื้นที่นะแล้วก็ไปดูแลพี่น้องประชาชน จะเห็นว่าในปีนี้เนี่ยทุกจังหวัดนะที่มีทหารอยู่เราก็ได้ลงพื้นที่กันทั้งหมดนะครับก็มาเห็นสภาพความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนเราก็ ได้ให้กำลังใจแล้วก็จัดยุทโธปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นรถยานพาหนะรับส่งนะชุดแพทย์ลงพื้นที่นะครับแล้วก็ถุงยังชีพนะสิ่งที่จะช่วยเหลือการทำสะพานทางเดินต่างๆอันนี้ก็จะพยายามช่วยเหลือกันอย่างเต็มขีดความสามารถแล้วก็จะร่วมมือกับทางจังหวัดโดยแน่นแฟ้นนะครับ
จังหวัดนนทบุรีเองก็พยายามเตรียม สร้างแนวคันกั้นน้ำเพื่อให้ป้องกันไม่ให้น้ำท่วมเข้าไปในเขตเศรษฐกิจ แต่อย่างไรก็ตามพี่น้องที่อยู่นอกแนวคันกั้นน้ำเนี่ยกับพี่น้องที่อยู่ ริมแม่น้ำเจ้าพระยาริมแม่น้ำคลองหลักๆไม่ว่าจะเป็นคลองมหาสวัสดิ์คลองบางบัวทองคลองบางกอกน้อย อะไรต่างๆเนี่ยตรงนี้ได้รับผลกระทบแล้วเพราะว่าน้ำมันขึ้นสูง พี่น้องที่อยู่นอกแนวคันกั้นน้ำกับริมแม่น้ำเนี่ยเราก็ต้องพยายามเยียวยาดูแลไม่ว่าจะจัดสะพานไม้ไม่ว่าจะจัดเรือไปให้นะครับหรือ เอาคณะแพทย์พยาบาลไปดูตรวจสุขภาพดูแลแล้วเอายารักษาโรคไปให้
ครับก็ขอบคุณน้องอ้อมนะครับจากทีมข่าวโลกวันนี้นะครับที่อุตส่าห์ลุยน้ำไปเก็บภาพต่างๆมาให้พวกเราได้ชมกันนะครับตอนนี้เรากลับมาในช่วง konthaihaijon สนทนาช่วงที่2นะครับยังอยู่กับคุณชูวัฒน์ ฤกษ์ศิริสุขนะครับแล้วก็พระราชธรรมนิเทศหรือพระพยอมนะครับทีนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของ
ครับ
น้ำท่วม
สถานการณ์ที่น่าเป็นห่วงตอนนี้
นะครับยังไงครับพระอาจารย์ หายไปไหนหรือเปล่าครับไปช่วยน้ำท่วมหรือว่าถูกถามว่าไปช่วยน้ำท่วมหรือยังครับ
นั่นสิมีคนถามมาเยอะเหมือนกันไอ้หายหน้าหายตาไปไหน เห็นไป ผ่านสื่อผ่านอะไรออกไปช่วยน้ำท่วมเขาเลย อาตมากำลังวางแผนอยู่แล้วก็ประกาศไปบ้างแล้ว คือมาเห็นว่าการไปแจกกันทุกปีเนี่ยนะน้ำท่วมก็แจกถุงหน้าแล้งก็แจกน้ำหน้าหนาวก็แจกผ้าห่ม ถ้าเราจะมีตัวเลือกอย่างอื่นบ้างได้ไหม
ครับ
อามาก็เลยไปเช็คดูอ๋อมีเงินมูลนิธิเหลือสัก300,000ที่จะไว้ช่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขเนี่ย ก็เลยบอกว่างี้ ตอนนี้มาไปปรับที่ปลูกกล้วยปลูกไผ่ อยู่ที่กบินบุรี
ครับ
เนื้อที่หลายไร่ ก็เลยบอกเอางี้ช่วงแรกเนี่ยขอ30 อัตรา รับสมัคร30 คนที่เป็นชาวไร่ชาวสวนนะ
ครับ
ที่ปลูกต้นหมกต้นหมากแต่นั้นว่าน้ำจมสวนหมด
ครับ
ปลูกไม่ได้ลอยกันอยู่บนบ้าน
ครับ
ให้มาอยู่กับอาตมา1 เดือนบ้านละ1 คน
ครับ
ถ้ามี5 คนไปนั่งจุกกันอยู่5 คน เซ็ง เครียดเดี๋ยวก็เป็นโรคซึมเศร้า ก็เลยบอกให้มาอยู่กับอาตมาเนี่ยปลูกกล้วยปลูกไผ่กัน1 เดือนมาให้10,000 1 เดือนมูลนิธิให้10,000
ครับ
อยู่เฉยๆเหรอครับ
เป็นค่าแรงเลย
ต้องปลูกสิ
ครับ
ช่วยกันปลูกไผ่เพื่ออะไรรู้ไหม พอปลูกกล้วยปีนี้พอปีหน้า1 ปีเนี่ยตัดพอดีถ้าน้ำท่วมปีหน้าอีกได้ค่ากล้วยช่วยกันอีก
อ่า
ไม่จบถ้าช่วยคุณไป 5,000 คุณก็ไปกินใช้กันหมด
ครับ
ตกลงว่าช่วยแบบนี้มันไม่มีหมด
ครับ
ครับ
มันมีแต่เพิ่มขึ้นไหล
ครับ
มาช่วยอีกนี่คือวิธีช่วยของอาตมา
ครับ
ว่าแต่ที่กบินน้ำท่วมไหมฮะ
ไม่ท่วมท่วมไว้แวบเดียวแต่ก็ระบายลงทัน
ครับ
มาเจาะช่องระบายทัน
ครับนี่วัดสวนแก้วเองนี่ก็เนี่ยฮะอยู่กับน้ำไม่ท่วมเหรอฮะ
ไม่ท่วม ไม่ท่วม ถ้าท่วมวัดอาตมานี่ต้องถือว่าแถวนี้ไม่มีอะไรเหลือกำลังคนละ300-400
ได้ไงฮะ
คน
ครับ
แล้วตอนที่จะมาซื้อที่ดินใหม่ๆนี่นะ
ครับ
ซื้อนี่เขาเรียกว่าพระพยอมไปซื้อทะเล มีคนชอบว่า
ครับ
เขาปล่อยจมมา10 ปี มันติดอยู่ริมแม่น้ำเขาเรียกบางเลน มันจมอย่างเงี้ย10 ปี ไม่มีใครจะทำไหวแล้วทำไปก็จมทำไปก็จม แล้วมาก็เลยซื้อเสร็จแล้วตีคันทำปูนเลย ทำปูนซีแพคนี่เลย
ครับ
ครับ
เมื่อกี้เราคุยกันก่อนเข้ามาสู่ช่วงที่สองว่า มีเรื่องราวที่เกี่ยวกับความขัดแย้งเรื่องน้ำเนี่ยในพุทธประวัติไหมครับ
มีพระญาติของพระพุทธเจ้าเนี่ยแย่งน้ำเข้านากัน
อ้าว
แล้วก็ทะเลาะกัน
ครับ
พระองค์ก็ไปห้ามว่า ระหว่างสายเลือดกับสายน้ำเนี่ยอันไหนสำคัญกว่ากัน สายโลหิตสายเลือด
ครับ
พี่น้องเผ่าพันธุ์ ปรากฏว่าก็บรรเทาไปแต่คราวนี้เนี่ยมันสวนกันเมื่อก่อนแย่งน้ำเข้านาตอนนี้จะผลักน้ำออกจากนาซะมากกว่า
ครับ
ผลักออกจากบ้านของตัวจังหวัดของตัว
ครับ
สิงห์บุรีชัยนาทก็จะผลักไปสุพรรณสุพรรณก็กันจะผลักไว้อะไรทำนองนี้
ครับ ครับ
แต่ถ้าหน้า
ก็ค่อนข้างจะ
แต่ถ้าหน้าแล้งก็แย่งน้ำอยู่ครับ
ยังแย่งน้ำกันอยู่
ครับ
ครับ
ถ้าหน้าแล้งก็แต่ว่าเข้าใจว่านี่เป็นที่มาของปางห้ามญาติใช่ไหม
ใช่
โอ้โห
พอจะมีความรู้ศาสนาเขาบ้าง
แต่ว่าตอนเนี้ยมันน่าจะเป็นห่วงว่า มันจะเกิดพังน้ำกันที่เขากั้นไว้เนี่ย มันมีหมู่บ้านหนึ่งอาตมาชอบมากเลยแถวอยุธยา
ครับ
เขากั้นแถบนี้นะแถบนี้ท่วมไอ้แถบนี้ไม่ท่วม
ครับ ครับ ครับ
แต่เขาก็ไม่ไปพังเขาบอกว่าไงรู้ไหม เขาบอกพังเขาฉันก็แย่ไม่มีที่มาเอารถมาจอด
ครับ
แล้วเรือพายเข้าบ้าน
ครับ
พังฉันก็แย่เวลาจะเข้าห้องน้ำห้องส้วม
ครับ
ทางนี้เขาไม่ท่วมฉันก็มาขออาศัยเข้าห้องน้ำห้องส้วมเขา
ครับ
ถ้าพังกันหมด ก็แย่ตอนนี้คนไทยนี่ประหลาด สมัยที่อาตมาไปทำบางอย่าเอ่ยสาขาไหนเลยนะเดี๋ยวกระเทือนใจคนแถวนั้น ของเรากันไว้ไม่ท่วมเขาบอกนี่เอาเปรียบ เขามาเจาะไอ้รั่วให้ท่วม
ครับ
เขาบอกท่วมต้องท่วมด้วยกัน
อ่า
ทั้งที่คณิตศาสตร์เนี่ยถ้าน้ำมันกี่ลูกบาศก์เมตรกี่ล้านล้านล้านลูกบาศก์เมตร ถ้ามันเข้ามาในที่เราเนี่ยได้สัก200-300 ลูกบาศก์เมตรแล้วมันเล็กล้านล้านเนี่ย ยังไงมันก็จมอยู่ดีแต่ว่าจมก็จมด้วยกัน
ครับ
แล้วถ้าคิดถึงผลนะพืชพันธุ์ที่เราจะต้องขยายพันธุ์เนี่ย พอน้ำท่วมของสวนคุณหมดสวนมาหมด แล้วพอน้ำลดจะเอาอะไรไปปลูกอ่ะแต่ถ้าอยู่สวนมาไว้ที่หนึ่ง
ครับ
ขยายพันธุ์คุณขาดแคลนเอาแบ่งกันไป
ครับ
มันก็จะได้ปลูกใหม่
ครับ
ไอ้นี่ไม่ให้ตายเรียบหมดทั้งสามเจ้านี่
นี่ผมจะถามแบบบ้านๆคำถามหนึ่งนะครับพระอาจารย์สมมติน้ำกำลังมาเนี่ยธรรมะจะทันไหม จะใช้ธรรมะยังไงนะครับน้ำกำลังมาเนี่ยเห็นอยู่ข้างหน้าเนี่ยเราจะเตรียมยังไงแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คืออยู่มาเป็นเดือนแล้วเนี่ยนะครับน้ำจะไม่ไปสักทีนี้จะใช้ธรรมะอะไรดีฮะ